ครับสวัสดีครับผมครับต้มซั่วงูสิงสูตรบ่าวภูมิครับผม นี่ใส่ใบส้มโมงแล้วครับ เดี๋ยวมันเปื่อยแล้วก่อนครับมันสุกก่อน ส้มก็คือใบส้มโมงครับผม ใบชะมวง ต้มซั่วงูสิงครับผมสูตรบ่าวภูมิ ฝีมือเด้อครับบ่าวภูมิอยากให้มาซิมครับ ต้มแซ่บขนาด
จักไปโรงเรียนไปบ่จักน้ำแน่ สาวใหญ่สาวน้อยบ่จักเบิด
นี่ครับหน้าตารับประทาน
ไอ้เบอร์โทร
ครับ ดอกกระเจียวครับผม ช่วงนี้ โจทย์กำลังออกครับ
บอกให้
นี่พ่อดอกกระเจียว
มาเอานี่ในวางสิมาเอาก้อยกระป๋อมในวางสิ
ครับ
มันไก่มาหลายหอบแล้ว
อันนี้คือ นอโจทย์ครับแต่ว่า เบิดแล้วเดี๋ยวจะกาบมันครับผม ช่วงนี้โจทย์ออกหลายเด้อครับลอกก็มี
รู้จักโจทย์บ่ล่ะครับ
นอโจทย์นอไม้เล็กครับผม
อ๋อยังว่าหัวซาด
เฮ้ยก็บอกเพื่อนแถบวะ
ครับมาเด้อครับ ดอกกระเจียวก็ได้รายการที่ได้ลวกจับแจว
มันก็บ่คือว่ามันเล่นเบิดมือคือกัน
ผักแพรวผักสะระแหน่หอมบัว
ไม่ละกูไม่ละ กันนั่นดิ
ฮะ นี่ครับ รู้สึกว่าจะสุกแล้วครับผม รู้สึกว่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันอุ่นก่อนว่าท่านบ่าวภูมิว่า โอ้หอมผักแพรวเหรอครับ มีสะระแหน่ ผักแพรวหอมบัวหอมห่วยๆเหรอครับ
เดี๋ยวมึงขนาดหอมซ้ำได้อยู่นี่
โอ้ย
หอมซ้ำผู้สาวอยู่ป่ะ
ซ้ำนี่ก็ได้การแล้วยืนอยู่ผีกระเดย สูตรบ่าวภูมิครับมื้อนี้ต้มซั่ว ทีมงาน บ่ได้ มากินบ่าวปุ๋ยมาอยู่บ่
แล้วบ่จักนำเพิ่น
เอ้ามันมาแล้วบ่ รอบแรก
ผมบ่จักเลย ผมบ่รู้
บ่ ช่วงนี้มีบอลไทยกับอิหยังก็กับซาอุครับผม
เขาบ่สนใจช่วง
<laughs> นี่น่ะ
เขาเบิ่งบอล
เขาเบิ่งบอลอยู่ครับ <laughs> น่าเสียดายครับ ไทยโดนนำแล้ว
ดีแล้วไทยนำลูกเดียวนึงเขาถึงนำลูกเดียวนึง
อืม
นำหลายลูกก็ดีให้เสียใจ
อืม
ซาอุเขาเก่งอยู่เด้
แม่นอยู่แต่ก็เชียร์ทีมไทยนั่นล่ะครับ
เชียร์อยู่ทีมไทยแต่ว่าซาอุมันสิสู้ได้บ่
อืม
ซาอุเขาเก่งเด้ โอ้ยลืมสั่งคอครัวไว้ บ่มีบีเลยเด้มื้อนี้
บ่ โอ้บีงูนั่นบ่
แม่นครับ
ครับให้มันเย็นซะก่อนว่าซั่น ว่า
เกี่ยวถ่าย ยังไปไม่ไปแน่เขาก็เห็นห้องเฮ็ดแก้วถ่า
เฮ็ดแจ่วถ่าว่าซั่นครับ
ผักเยอะ พริกขั่วอยู่ไสล่ะท้าว
ดูไปไว้ใส่สั่น
มันเบิดแล้วเด้อยู่นี่ อ้าวเกียร์นี่หว่านึกว่าข้าวคั่ว
ครับเฮ็ดแจ่วก่อนครับแจ่วจ้ำกับต้มซั่วงู มันมีบีงูเนาะ
แม่นครับมันผิดผู้ครัว
มันสิขมดี อืม
ผู้ครัวเพิ่นบ่มาเลยมื้อนี้
อืม
เกลียดให้เมีย
อืม
เราไปยาก
เอาน้ำซุปใส่พร้อมครับน้ำต้ม แม่นอีหลีล่ะมันสิขมอำล่อมดีเป็นหยังครับใส่บีงู
อ้าวข้าวคั่วไปหมดเลยเนี่ย หาข้าวคั่วกันเด้อ ล้างเลย
ครับ อืม มันก็แซ่บเลยครับ
ข้าวคั่วก็เบิดวันนี้
ถ้าแม่แปรซาปลาทูนะ
นี่ครับ
ที่ข้าวคั่วยังไง
ใส่กับถ้วย น้ำมันจะขุ่นดีนะครับ นี่ข้าวคั่ว ต่อไปกับผักครับผม มีผักแพรวหอมบัวสะระแหน่
เดี๋ยวเอาพริกใส่ก่อน
แม่นต้องมีพริกผงอีกพร้อมครับ
บางบาง
โรยบางๆก่อนบ่
บางบางเลยนี่
ครับ ใส่ผงนัวแล้วบ่
ยังครับยัง
อ๋อให้ว่านกบ่นี่
บ่ล่ะครับ
บ่แต่สูตรบ่าวภูมิบ่ใส่หลายดอกครับผงนัวนี่
นิดนึงครับ มันใส่ร้านจะเลี่ยน น้ำปลาต้องใส่อยู่ข้างนอกครับ
ครับ นั่นครับ
คนซะก่อน
หอมดีขนาดครับผม
หอมดีว่า
หอมดีขนาดเลย
เรื่องเค็มมันจางมันเค็มมันใส่เกียร์ได้นี่
ซิมนะครับ โอ้อืดน้ำลายน้ำเหรอครับ หอมหอม
โอ้จางอีหลี เดี๋ยวเอาไปข้างนอกเลย
ครับผม
แซมปากข้างนอกเอา
นี่ครับ ได้ที่แล้วครับผมสุกแล้ว กำลังตักครับมาเด้อครับผมแฟนคลับทุกคนครับ
ในการซิมมองจังหน่อยเยอะบ่า
ซิม บ่ครับเอาเลยครับเอาเลยอิ่มเหรอแม่ครับ
นี่แหละแต่มันคือ
นี่ครับตัวยิ่งใหญ่กว่าขึ้นนี่ครับ เปื่อยๆเลยครับต้มเปื่อยๆ
เออ
ครับ
เด้อไปกินข้าวเด้อสอนเตานั่น
ดอกกระเจียวหอมหัวแรงหอม
อย่าว่าบ่เอื้อนเลยจุ่มอยู่ข้างใน
ถ้าบอกว่าเอิญเด้อก็เทเบิดแล้วเด้อ
อะไรครับ นี่ครับ นี่อาจารย์ ใหญ่ครับผม
อาจารย์ส่งตัวมาจากไส
ได้มากิน
ซาอุอาระเบียบ่หรือว่า
อย่าไปเบิ่งมันนะมันแพ้ซาอูอยู่แล้ว ซาอ่อนๆแล้วนั่น
มากินต้มงูสิงครับผม
เป็นเนี้ยตัวไปเอาไป
กินก้อนหมูได้นี่
เอาเลยครับซิมก่อนหมูเลย นะครับ
วานไปเลย
กินแต่แซ่บแท้ เอาละครับแหนเลยมาที่นี่ ยังไหนเปื่อยอยู่ครับ
ไปครับไป
เปื่อยดี
อันนี้น่ะกินบ่ล่ะกับทายทำอยู่นะครับ
อืม ยำไม่ได้ดูกัน
ยำเลยครับงูอ่อนอยู่
แม่มอหรอ
กินโลด
ยำดูกเลย
ขอบคุณครับ
ครับ นี่แหละ
ผมที่เราอยู่มา
มันก็ติดเขาห่อนนั่น
ไปไหมเดินไหม
ไอ้โก้เอิญแล้ว
เราส่งไปยังบัด
ตอบเลย
เดินใช่ผม
เดี๋ยวเพิ่นอยู่หน้าร้านปุ๋ยเพิ่นล่ะ
โอ้
คือเหล่าบ่
ยังไง ตรวจเข้ากันเป็นยังบ่ครับ
อ่า
อย่าเห็นที่ออกดัง
บ้า
อันภรรยานำหานะ ท่านถ่ายทำเอ้ย ไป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  เออว่าใส่เลยปาดก้อนสบ้าเงือ
โอ้ลืมผักกับส่วน กับตับแจ่ว
เฮ้ยไทยบ้านกับการ
เด็กเก็บข่าวตีมหนึ่งพวมอยู่ข้างหลังนี่
กับ
ท่านเพิ่นมากิน
นี่ครับตำแจ่ว กับดอกกระเจียวลวกดอกกระเจียวกระคักก็อย่างนะครับผม
จำแก้วเอาฟ้าจำมึงสีเด้อนี่
ไหนครับ
จำมึงสีโรดครับเขาคำใหญ่ๆโรดได้มึงสีโรด
นั่นละ
โอ้
เอา <laughs> สุดยอดครับผม
โอ้ คำใหญ่ดีป่ะ
กินอย่างเดียวผมอิ่มแล้วครับผม
โอ้ มันจะกินยังมากอิ่ม
กินข้าวมาแล้ว
โอ้ไปดีเหรอ
ครับ
งูหยังงูสิงหยวกป่ะ
แซ่บครับผม แม่น ถ้าอยู่ยังเห็นอยู่
ไปใต้ใจมันขึ้น
เนาะเดี๋ยวนะฟัน
ฮะ
หน้าฟันหอย
เนาะห่วยน้าพันหอยนั่นแหล้ว นี่ครับ อิ่มแล้วครับบ่ได้กินน้ำหมูครับแต่แซ่บอีหลี ไหนล่ะ อาการเด้
เขากินฟุตบอลอยู่
คนกินบอลไทยอยู่
เออมันกินบอลไทยอยู่
มีช่วงมีบอลครับ
บอลไทยจะไปบอลโลก
ถ้าบอลทั้งโลกคงไปจักรวาลกันหมดแล้ว <laughs> บอลเหรียญซื้อครับ เชียร์คือเก่านั่นแหละ
คนนี้ตำรวจผมไปแต่
นะครับในหมอยังเหลือด้วยครับ ครับข้าวเหนียวห่อนๆครับผม
ว่า
ขาว
ระดับนั้นว่ามันดีกว่าพวกญี่ปุ่นอีกมั้ง
เหลียว
ฮะ
สู่ญี่ปุ่นมาได้
ก็มันดีกว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้เลย
ต้องกินในไทยนะ
มีทุกอิหร่านกับซาอุนะ
งานมาเหรอ
โอ้แล่นมาแล้วครับเฮียใหญ่มาแล้ว มาครับพอดีพอดีกำลังลงมือ ครับ ต้อนรับ ตาเฮียก่อนครับผม เอาครับก่อนกินข้าวแซ่บ
ทำให้แม่ยก
โอ้ยพอแล้ว
โอ้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
กินเยอะไปเราวันนี้
นักทิพย์ได้เรียกเขาเลย
ในหมอยังยั่งครับผม
จัดให้ ซ่อมไฟ
ใช่น้อยว่ะ
ไม่ จักใส่ไปใส่แล้ว ใส่เจ้าใส่คุณแล้ว
นี่ต้มเพื่อนสามเหรอ
โอ้ ว่าสิบ่ลุก
เฮ้ยสั่งนั้นสั่งมาไว้แท้
มันสองเลยโอ้ยมันฆ่าคนได้เลย
น้ำมันแม่มันดอก ว่ามันดอก
ฆ่าปลาสวายสี่ปลาสวายผมตัวนึง
เป็นจังไร
พอกิน
เอาเข้าไว้
ไปเลยไปเลยเอาผมบ่กินเด้ผมนั่ง
สบายหน่อย
ผมว่า
ซิมาเสือ
3 โล
เขาขายโลละบาททุกมื้อ
ไปเหรอ
30
ไปดิ
เจ้าอดแล้ว
ไว้
เอาอีกดอกเฮ้ยจังแซ่บคัก
บ่แพง คือว่าบ่แพงนะปัจจุบันนี้มีหายากเลย
เอาบ่กินบ่เนี่ย
แม่นบ่
เอาเลยครับผมอิ่มแล้วผมอิ่มแล้ว
แม่งก็กินกับแม่บริการแม่
โอ้
ยังเขาบีม
ต่อให้ก่อนดิ
มือก่อนเอาหมอมาตักได้โยง
อืม
เพื่อนได้ปลาสวาย
เห็นอยู่ปลาสวายหน่อยตัวนึงอยู่
สองได้สองตัวเพิ่นขายปันกัน
ที่ไหน
อืม
ก็ซ้ำ
เป็นไงเนื้อเปื่อยดีบ่สูตรบ่าวภูมิ
มันก็ไปตึกอยู่นี่
ในการเนี่ยผมว่า
รอบเดียวเองวะ
รอบเดียว
จักโตก็หลายแท้
สาม
สาม
สามตัวเด้
บ่กินงูแม่นบ่
บ่ครับ
มันไปสวมมงกุฎมาใหม่
อืม <laughs> แนวแซ่บ ก็ผิดอย่างเดียวครับผมอิ่มแหละครับ <laughs> ครับบรรยากาศ ต้มซั่ว งู แซ่บเป็นไงครับ
ลายหนึ่งก็นั่งกินข้าวเลย
แซ่บบ่
แม่นครับแซ่บ
แต่ผมนี่บ่แซ่บนำหมู่แล้วอิ่มแล้วครับ
อยากเห็นจังหน่อยนะปลานี่เนาะ ดอกกระเจียว
อยู่หน่อยอยู่เด็กเลยมัน
เดี๋ยวความเพื่อนเขาอยู่บ่
มีท่านได้ส่วนอยู่ เปิดมามันนั่งเลย
ต่อเลยใช่ไหมเบิดพอดีเด้อ
นี่ปวดหัวลายมือแท้ป่ะ
เบิดแล้ว เรา
เว้ย
ปวดหัวตั้งมือ ปวดแล้ว
มีเหตุกันหลอนด้วย
มีแค่ก็ร้อนแล้วคุมแล้ว
บรรยากาศ เขา
งานกลุ่มอะไร
ต้มซั่วงูสิง
ไม่ให้กันร้อน
นะครับแซ่บๆแซ่บ
เด็กๆยังอยู่
อิ่มแล้ว
สร้างก็ไปเห็นเลยเนาะสร้างโอ้สร้างไว้นำเงิน เมื่อนั้นน่ะข่อยว่าหันโหลด มือแหก็ร้อนล่ะก็ได้ย่างขึ้นมาเนาะ ก็ว่ามันเหมือน ร่มอยู่ขวางอยู่ผีเบิด นั่งอยู่หันเบิด เอาไปมาได้ย่างขึ้นมาเนาะไปเบิ่งหยังบ่แม่นคนเจ้าของจักคน
ไม่เห็นกันหลอนอบตไปไหนวะก็ไม่เห็น
เขายางมากไปโอ้
เพิ่นนำเงิน
ระดับเงินโดยเขาอยาก
เรานำเงิน
เพิ่นเป็นเด็กแบ่งครับ
ไปกันทั้งปี
อืม เอ้าอาจารย์อิ่มแล้ววิน
เงินอยู่วัดมันบอก
พอแล้วครับพอแล้ว
ได้เบรกที่สองอิ่มเลยบ่
มันอยู่หันนำเงินเด้
คือเรา
ไม่บ้าน
เออ
เรานำเงิน
เออครับผม
ก็ไม่เห็นว่าอย่างหนูก็ไปเห็น
ผู้นำ
เงินหนูบ่ได้นับเด้
ผู้นำเพิ่นผู้นำเพิ่น
อืม
รู้ไหมเหลือไม่ ไม่สาย